สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาวรินทร์อินทศักดิ์นะคะ วันนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับระบบหายใจค่ะ ซึ่งระบบหายใจนะคะเป็นระบบที่สำคัญอย่างมากของร่างกายมนุษย์ค่ะ ระบบนี้นะคะมีหน้าที่หลักในการนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายค่ะ เพื่อให้เซลล์ต่างๆทำงานได้ตามปกติ โดยเฉพาะสมองและหัวใจนะคะที่ต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาค่ะ โดยเราจะแบ่งระบบหายใจนะคะได้ตามหน้าที่นะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนนั่นเองค่ะ คือ 1. ส่วนนำอากาศนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศเข้าไปและออกจากร่างกายค่ะ 2 คือส่วนแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ จะเกิดขึ้นภายในถุงลมและปอดค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ออกซิเจนเข้าสู่เลือด และคาร์บอนไดออกไซด์ถูกขับออกนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะการแบ่งตามโครงสร้างนะคะ จะแยกเป็นทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ ก็จะได้แก่จมูก คอหอย และก็กล่องเสียงนั่นเองค่ะ 2นะคะคือทางเดินหายใจส่วนล่างค่ะ ได้แก่ กล่องเสียง หลอดลม หลอดเลือดฝอย และก็ปอดนะคะ ค่ะ เรามาดูรายละเอียดของอวัยวะในระบบหายใจกันนะคะ เริ่มจากจมูกและก็โพรงจมูกค่ะ ซึ่งก็จะทำหน้าที่กรองอากาศนะคะ อุ่นแล้วก็เพิ่มความชื้นค่ะ คอหอยนะคะจะเป็นทางผ่านร่วมของอากาศและอาหารค่ะ กล่องเสียงนะคะจะมีสายเสียงที่ใช้ในการเปล่งเสียง หลอดลมนะคะเป็นท่อที่แข็งแรงค่ะ จะส่งออกอากาศนะคะเข้าสู่ปอดค่ะ หลอดลมฝอยนะคะเป็นแขนงย่อยของหลอดลมใหญ่ค่ะ และสุดท้ายนะคะถุงลมค่ะ เป็นจุดที่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซกับหลอดเลือดฝอยนะคะ ค่ะ ปอดของเรานะคะก็จะมี2ข้างค่ะ คือปอดขวานะคะจะมีทั้งหมด3พู ปอดซ้ายมี2พูค่ะ และส่วนเว้ารับรองหัวใจนะคะ ปอดจะถูกหุ้มด้วยเยื่อหุ้มปอด2ชั้นค่ะ เพื่อช่วยลดการเสียดสีนะคะ และทำให้ปอดขยายตัวได้สะดวกขณะหายใจนั่นเองค่ะ การหายใจนะคะจะมีทั้งหมด2แบบก็คือ 1. การหายใจเข้าค่ะ เป็นการใช้พลังงานนะคะ โดยกล้ามเนื้อกระบังลมนะคะจะหดตัว กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงยกขึ้น เพิ่มปริมาณช่องอก ความดันภายในลดลง แล้วก็อากาศไหลเข้าค่ะ 2นะคะ การหายใจออกนะคะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ จะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว ปริมาณช่องอกลดลง ความดันภายในเพิ่มขึ้น แล้วก็อากาศถูกดันออกนะคะ การแลกเปลี่ยนก๊าซค่ะ จะเกิดที่ถุงลมในปอดนะคะ โดยออกซิเจนนะคะจะออกจากถุงลมนะคะ แล้วก็จะแพร่เข้าสู่เลือดค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะจะออกจากเลือด แล้วก็จะแพร่เข้าสู่ถุงลมค่ะ กระบวนการนี้นะคะจะเกิดจากการแพร่ของก๊าซตามความเข้มข้นนะคะ ซึ่งจะเรียกว่า diffusion ค่ะ การควบคุมการหายใจนะคะ จะควบคุมโดยศูนย์หายใจในสมอง ก็คือ medulla oblongata และก็ pons ค่ะ โดยจะมีเซ็นเซอร์เคมีนะคะตรวจจับระดับคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน และค่า pH ค่ะ ซึ่งจะส่งสัญญาณนะคะ ไปกระตุ้นให้เราหายใจเพิ่ม หรือลดตามความต้องการของร่างกายค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการหายใจนะคะ 1. อัตราการเผาผลาญนะคะ เช่นการออกกำลังกาย 2. อุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิสูงนะคะ ก็จะเพิ่มอัตราการหายใจค่ะ 3. ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด ถ้ามีการเพิ่มนะคะ แล้วก็จะกระตุ้นการหายใจ 4. ความรู้สึกทางอารมณ์ เช่น ความกลัว ความตื่นเต้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูโรคที่พบในระบบหายใจได้นะคะ ซึ่งก็จะยกตัวอย่างตามนี้ค่ะ คือ 1. โรคหืดนะคะ คือการอักเสบของทางเดินหายใจค่ะ หลอดลมจะหดเกร็งนะคะ 2. ถุงลมโป่งพองค่ะ ผนังถุงลมนะคะจะถูกทำลาย ทำให้แลกเปลี่ยนก๊าซได้น้อยลง 3. ปอดอักเสบ คือการติดเชื้อในปอดนะคะ 4. โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง คือจะเกิดจากการรวมของโรคหืดและโรคถุงลมโป่งพองนั่นเองค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับระบบหายใจค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการหายใจนะคะ เป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะคะ หากระบบนี้ทำงานผิดปกติ อวัยวะภายในจะขาดออกซิเจน และเกิดอันตรายได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ